เราอยากจบและอยากออกมาเองแต่เขาไม่ยอมค่ะ
ไม่มีใครบังคับใครได้นะครับตราบใดที่คุณไม่ได้อยู่ในคุกคุณอยู่ในคุกป่ะคุณไม่อยู่ในคุกคุณออกมาได้
อันดับแรกเลยอ่ะคุณต้องมาเรียนคอร์ส Dark Feminine ปรับพลังงานให้ใช้พลังงานผู้หญิงให้เป็นเมื่อเจอปัญหาเนี้ยเราใช้พลังงานผู้ชายไม่ได้
พลังงานผู้หญิงมันไม่ได้หมายถึงว่าอ่อนยวบหรือเป็น
หรือยอมไม่ได้ยอมนะ
ใช่ dark feminine มันมีสองขั้วนะก็คือแบบ hot กับแบบ cool ใช่ไหมส่วนใหญ่เราจะรู้จัก dark feminine แบบ hot ที่แบบทำอะไรไปตบไปตีนี่แบบผู้หญิงเลยผู้หญิงแบบ
ไปตบตีนุ่น
aggressive เลยแต่มันมีแบบ cold แบบ cold เนี่ยผู้ชายจะแบบรู้สึกเคารพมากกว่าจะเชื่อใจเรามากกว่า
จะเคารพจะเกรงใจจะยอมนะคะจะคิดถึงความรู้สึกเราใครอยากได้แบบนี้กดหนึ่งมาเลยคือผู้ชายไปทรยศเราแล้วเราไม่ใช่ว่าเราจะต้องไปวิ่งตามวิ่งไล่ตามไปดึงกลับมาไปบอกให้ผู้หญิงเลิกไม่เคยสอนเลยผลลัพธ์มันไม่เคยได้อย่างที่เราต้องการเลยเพราะใจเขายังไปอยู่กับคนนั้น
จริง
ถึงออกมาจากคนนั้นแล้วเขาก็ไปหาคนอื่นอ่ะอันนี้เอาความลับในคอร์สมาบอกเลยนะว่าใครก็ตามที่เจอปัญหานี้ห้ามไปยุ่งกับมือที่3แต่หลายๆคนที่กว่าจะมาถึงมือโค้ชเนี่ยทุกคนทำผิดหมด
แต่ส่วนใหญ่เราจะห้ามใจตัวเองไม่ได้ถูกไหมเวลาไปคุยกับมือที่สามเรารู้สึกว่ามึงนั่นแหละเป็นต้นเหตุเราจะคุยดีได้สักพักหนึ่งสักพักหนึ่งน้ำเสียงจะเริ่มออก <laughs> จะเริ่มสั่นๆแล้วก็จะเริ่มแบบควบคุมอารมณ์ไม่ได้
ใช่ใช่ คือมันจะเป็นความกระอักกระอ่วนไง มันเป็นความกระอักกระอ่วนในใจเรานะคือทั้งอยากคุยทั้งอยากประนีประนอมแต่กูก็เกลียดมึงอะ
แต่ก็อยากด่า
เพราะมึงมาแย่งผัวกูจริงไหม
สิ่งแรกที่เราอยากจะรู้เลยคือมึงรู้ไหมว่าไอ้เขามีเมียแล้ว
อยากด่า ทำไม ในบทเรียนทวงรักจากมือที่3ว่าห้ามไม่ให้ติดต่อมือที่3เพราะอะไรเพราะว่ามันมีแค่1ใน100เท่านั้นแหละของมือที่3ที่จะคุยกับเราดีๆแล้วก็บอกว่าพี่คะเอาอภัยให้หนูนะคะหนูก็เข้าใจผิดไปค่ะเขาก็มาโกหกหนูเขาไม่มีเมียค่ะเขาอยาก
ใช่ใช่แต่ก็มีนะเคสพวกนี้ก็มีเหมือนกับเป็นมือที่สามแบบไม่รู้ตัวแล้วแบบตอแหลก็มีคือตอแหลบอกไม่รู้ไม่รู้แต่มึงรู้ก็มี <laughs> ก็มี
แล้วส่วนใหญ่สิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาจะโทษผู้ชายว่าผู้ชายมายุ่งกับเขาเอง
คือเขาจะแบบเหมือนมาเสี้ยมให้คุณกับสามีทะเลาะกันเพราะเขารู้อยู่แล้วว่าคุณกับสามีมันจะเริ่มระหองระแหงกันแล้วว่าเริ่มรู้ว่ามีมือที่สามบางทีเขาเข้าหาเรานะบางคนไม่ได้เตรียมตัวไม่ได้เรียนรู้เรื่องพวกนี้คุณก็จะไม่รู้ว่าจะรับมือไงวะมันโทรมาอ้าวมึงอยากได้เรื่องใช่ไหมเดี๋ยวกูด่ามันกลับเราตั้งรับแบบพร้อมด่าพร้อมชนพอด่าเสร็จบางทีแม่งอัดเทปไปด้วยเอาไปให้สามีเราฟังเอาไปกันใหญ่เลยนี่เขาด่าหนูอย่างนี้นะคะพี่หนูทนไม่ได้เลยโอ้โหนี่เป็นไงฝั่งนู้นก็เข้าข้างเมียน้อยเข้าข้างมือที่สามเรากลายเป็นหมาไปเลยทีนี้
ไอ้ที่สำคัญคือใจสามีมันก็ไม่กลับมาหาเราสักทีเพราะว่ามันก็ยิ่งมองว่าอีมือที่3น่าสงสารนะเป็นนางฟ้าเขาอยู่เฉยๆของเขาเฉยๆทำไมนี่มาด่าเขาเขายิ่งกลับไปใกล้ชิดกันสนิทกันมากขึ้นกว่าเดิม
บางเคสเขาใช้วิธีวัดพลังเช่นพี่รู้ไหมคะว่าสามีเขามาอยู่กับหนูฟังแล้วแบบปี๊ดเราต้องแบบกั้นหายใจแล้วค่อยๆพิมพ์ตอบพิมพ์ไปแต่ละตัวอักษรนี่มือสั่น
แล้วก็บางทีก็โพสเฟซ
โพสเฟซแซะไม่ได้ช่วยเลยนะครับ 100% สามีอ่านไหมไม่ได้อ่านมีแต่มือที่3 อ่านไปหัวเราะไปฝั่งนั้นโพสต์ยั่วคุณนะฝั่งคุณจะโพสต์น้อยเนื้อต่ำใจโทษโชคชะตาด่าทอมือที่3ด่าทอสามี
มือไม่มือ
ซึ่งก็จะมีเพื่อนมาให้กำลังใจมากดไลค์กดหัวใจกดแชร์
เพราะฉะนั้นในคอร์ส Dark Feminine คุณมาปรับพลังงานก่อน วิธีการสื่อสารของกับสามีมันคืออะไรบ้าง อันนี้จะบอกชัดเจน 2 ก็คือคอร์สทวงรักจากมือที่ 3 เราจะมีวิธีการปฏิบัติหมดเลยว่าตอนนี้คุณอยู่ใน stage ไหน พอจับได้แล้วต้องทำยังไง ควรจะทำอะไรไม่ควรทำอะไร ควรพูดอะไรไม่ควรพูดอะไร หลายๆคนโทรไปด่ามือที่ 3 ไม่พอโทรไปด่าแม่มือที่ 3 ด้วย ถามว่าสามีรักใครมากกัน มันก็ต้องรักผู้หญิงคนนั้นสิเพราะว่าโอ้โหนี่อีนี่ไปด่าทั้งแม่ทั้งตัวมันเลย ถ้าคุณไปผิดทางปุ๊บคุณลงเหวเลย เพราะว่าสามีก็ไม่กลับมาครอบครัวพัง แล้วลูกคุณก็มีปัญหาด้วย
จะทำให้เขากลับมาแค่เปลี่ยนความรู้สึกเขาเท่านั้นเองนะครับแต่คุณอาจจะไม่รู้ว่าต้องทำไงจิ้มที่ไบโอแนะนำทักโค้ชเลยนะ